เอาน้ำ Lovepotion ไปซ่อนนะครับ ไว้เด็กๆหากัน
นี่ไหมพี่กรณ์หลังอันนี้ไหม
โอเค ได้ที่ซ่อนแล้ว ใครตามหาน้ำ Lovepotion ได้คนแรกจะให้พันหนึ่งทุกคนพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
สามสองหนึ่งเริ่ม
ไป เชลเชลเชล
ไป
ต้องไปที่เชฟก่อนแน่ ๆ เลย
หยุดมันหมดนี่
อ้าวไม่มี
ว่าใครจะได้ก่อนคะ
ความเร็วเนาะแก้ม
เอ่อ
แต่ความละเอียดให้แยม
ไม่มี อ้าวแล้วเจอไหนแล้วอันนี้คือจะแย่งเราปะ
อย่าตามฉันมาสิ
อันนี้หนูไม่ได้ตามนะ หนูแบบเดินทั่วซีเจแล้ว
เฮ้ยเราไปถามพ่อกันดีกว่า ให้คำใบ้หน่อยให้คำใบ้หน่อย
คำใบ้ละ
คำใบ้ละหนึ่งร้อยเหรอ
หนึ่งร้อย ลองดูรอบๆของซีเจ
หนูไม่เข้าใจเขาว่ารอบนอกคือ
ข้างนอกนี่เหรอ ไม่
ดูตรงน้ำเอาแล้ว แต่อนุชไปข้างหลัง
อย่าบอกว่าอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
แล้วถ้าหนูวนรอบหนึ่งไม่เจอนะ อุ้ยหนูเจอแล้ว
เอาเลย ตัวเล็กเห็นแล้ว เมื่อกี้ถอนแล้วนะถอนแล้วนะ
มันคือตรงไหนอะ
เอาเหลือแล้วเหลือแล้วไม่เจออีกน่าจะออกมาข้างนอกแล้วก็มาดูมาดู แล้วก็น่าจะวิ่งเข้าไปใหม่
อ๋อ มันคือตรงนี้ โอเค
บอกแล้วต้องออกมาดูข้างนอก
นี่เห็นไหมหนูบอกแล้ว เราจะต้องตาดี
น้องแยมเอาไปเลยครับแปดร้อยบาท